มาต่อที่เรื่องของกระแสข่าวหรือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแข่งของที่มีข่าวลือว่าไปตั้งที่ฮ่องกงกันนะครับ ล่าสุดฮะ
ดิวลับดิวลับ
เอาดิวลับนะฮะล่าสุดคุณอนุทินนะครับมีการโพสต์ภาพนะครับเรียกว่ากินขนมหวานกับคุณจ๊ะจ๋านะครับก็สยบอ่าก็คือ
อืมใครอ่ะจ๊ะจ๋าเนี่ย
คนที่เขาบอกว่าเป็นอ่า
ฮะ
เขาเรียกสตรีหมายเลขหนึ่งของคุณอนุทินแล้วกัน
อะไร
ครับเขาบอกสยบข่าวลือจับมือนะครับบอกว่ากอบจับมือคุณทักษิณแอบตั้งรัฐบาลที่ฮ่องกงนะครับ
ครับผมก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณผู้ชมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ ครับ
ในฐานะของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวที่ชื่อว่าอนุทินนะฮะชาญวีรกูลโชว์ภาพครับระหว่างที่ไปไหว้พระแล้วก็พักผ่อนกับครอบครัวที่ฮ่องกงครับโดยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นภาพนั่งทานขนมหวานกับหวานใจ
ครับ
นี่คำตอบคุณก้อง
ครับ
เออเป็นหวานใจคุณจ๊ะจ๋าสุภานันนิราสิทธิ์นะครับ
ครับ
พร้อมกับระบุนะครับว่าแบบนี้เหรอที่มีข่าวแพร่ออกไปว่ามาตั้งร้าบานที่ฮ่องกง
ครับ
ร้าบานด้วยนะ
ล้าบานร้าบานฮ่องกงนะ
ไม่ใช่รัฐบาลนะ เออร้าบานนะ
ครับ
ร้าบานนะครับ
ก็ครับ โดยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอย่างที่ทราบครับมีการปล่อยข่าวว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางมายังเขตปกครองพิเศษฮ่องกงครับขณะที่มีแกนนำของพรรคการเมืองจากหลายพรรคอาทินายอนุทินชาญวีรกูลครับนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยและก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะฮะอ๋อครับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ครับ
อ่า ฮะ
รวมไปถึงแกนนำผู้สนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐได้พบปะและรับประทานอาหารร่วมกันหารือถึงความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันครับหากพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จครับโดยก่อนหน้านี้นะครับนายทักษิณใน Twitter นะครับปฏิเสธข้อที่เกิดขึ้นบอกว่าอยู่ที่ดูไบไม่มีแผนไปฮ่องกงนะฮะแต่ว่าก็มีแค่เหมือนที่คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี้ที่เราปล่อยเสียงไง
อืม เออนะฮะ อืม
เป็นเขาบอกว่ามีหนูกับแมลงสาบไปด้วย
แมงสาบ <laughs> ใครถ้าหนูพอเข้าใจแมงสาบนี่ไม่รู้ใคร
ไม่รู้ใครนะ
<laughs> นะ
ครับ
นะก็แหมเดี๋ยวนี้เวลาเขาจะอะไรเขาก็ไม่ต้องไปเจอกันหรอก
อืม
วิดีโอคอลก็ได้เออซูมก็ได
วิดีโอใช่เขาแค่แบบไปเที่ยวกัน้ไปเที่ยวพักผ่อนกันอย่าคิดมาก
เออไลน์คอกันก็ได้
ครับ
เออนะเพราะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นหรอก
ครับ
นะไม่จำเป็นหรอกอ่ะ
อ่ะ